สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอสระเออนะคะสระเออเป็นสระเสียงยาว ประกอบไปด้วยรูปสระสองตัวนะคะ รูปแรกคือไม้หน้านะคะ รูปไม้หน้านะคะ เสียงคือสระเอเนี่ยนะ อยู่ข้างหน้าตัวพยัญชนะนะคะ ไม้หน้า รูปที่สองคือตัวอนะคะ ตัวอหรือสระอนั่นเองเพราะนั้นสระเออมีไม้หน้ากับตัวอพยัญชนะจะอยู่ตรงกลางนะคะ อ่านว่าเออค่ะ เริ่มอ่านกันเลยนะคะ อเออเออนะคะอตัวสีน้ำเงินนะคะ คือพยัญชนะต้นนะคะ อ่านว่าอก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาอ่านสระค่ะ สระสีแดงข้างหน้าข้างหลังเราอ่านว่าเออนะคะ ไม้หน้ากับตัวอเนี่ยเรียกว่าเออเพราะนั้นอ่านอแล้วก็เออ มันอ่านว่าเออนะเป็นอเออเออนะคะ ทอตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวทออ่านออกเสียงทอก่อน แล้วก็อ่านสระตามมา เออนะเป็นทอ เออ เธอนะคะทอเออเธอ พอ เออเพอ รอ เออ เรอ จอ เออ เจอ ตอ เออ เตอ ยอ เออ เยอ ชอ เออ เชอ ฟอ เออ เฟอ ทอ เออ เธอ มอ เออ มือ ฝอ เออ เฝอ ดอ เออ เดอ ฮอเออฮอเออเฮอนะคะ กอรอ เออเกรอกอไก่ควบกับรอริงอ่านเสียงพร้อมกัน พร้อมกันโทษค่ะพร้อมกันนะคะคือกอรอแล้วก็เออตัวแดงเนี่ยสระเออกอรอแล้วก็เอออ่านว่าเกรอ กอไก่รอลิงออกเสียงพร้อมกันนะคะ ผอ รอ เออเผลอ ผอควบรอริง จอ เออ เจอ ไม้เอกเจอ วรรณยุกต์เอกนะคะ ตอเออเตอ ไม้เอกเตอ กอเออเกอ ไม้โทเกอวรรณยุกต์โทนะคะ พอเออเพอไม้โทเพอ หอ มอ เออเหมอ หอนำมอนะคะ หอนำมอนะคะหอมอเออเหมอ ไม้เอกเหมอ หอ นอเออเหนอ ไม้เอกเนอ สอ นอ สอนำนอนะคะเวลาอ่านอ่านว่านอเออเนอ นอเออเนอสอนำเนอเป็นเสนอ นะคะสระเออสระเอาอะไรถ้าเป็นอักษรนำเนี่ย ตัวอักษรนำจะอยู่ข้างในสระเอ นะคะอันนี้เสนอไม่ได้อ่านว่าสอเอเสนออนอไม่ได้อ่านว่าเสนอนะคะ มันสอนำเนอต้องอ่านว่านอก่อนนอตัวหลังเนี่ยอ่านนอตัวหลังก่อนนะคะ ทำไมต้องอ่านนอตัวหลังเพราะนอตัวหลังเป็นพยัญชนะต้นสอตัวหน้าเป็นอักษรนำ อ่านพยัญชนะต้นแล้วอ่านสระ นอเออเนอ สอนำเนอเป็นเสนอ แต่ สระเออนะคะสระเออมีไม้หน้าอยู่ข้างหน้า อักษรนำต้องอยู่ข้างใน ตัวไม้หน้าค่ะ นะเสนอสอต้องอยู่ข้างในนะคะ ไม่ได้อ่านเสนอนะคะอ่านว่าเสนอ ต่อไป สมนะสมสนำม มเออเมออ่านมอม้าตัวหลังก่อนแล้วอ่านสระเออสีแดงมอเออเมอสอนำเมอเป็นเสมอ เมอเป็นเหมอเสียงสูงตามสอนะคะ ส่วนสอออกเสียงอะครึ่งเสียงเสมอนะคะ ลออะระ มอเออเมอระเมอ อเออเออ ออ่านเนี่ยอแล้วก็เอออ่านว่าเอออเออเออนะคะ แล้วก็อันนี้คือออออ อตัวเนี้ยที่ครูเอาแดงๆวนเนี่ยคือพยัญชนะต้นนะคะ อตัวหลังท้ายสุดนี่คือสระอ อันนี้อ่านว่าอออนะคะ เพราะนั้นเวลาอ่านอันนี้มีสองพยางค์พยางค์หน้าคืออเออเออพยางค์หลังคือออออ่านว่าเอออนะคะมีสองพยางค์ ไม่ใช่เห็นตัวอแล้วโอ้โหปวดหัวคุณครูอ่านยังไงเนี่ยตัวอเยอะไปหมดนะมันมีหน้าที่ของมันตัวอตัวแรกคือพยัญชนะต้น นะตัวอตัวที่สองสีแดงนี้กับตัวเอข้างหน้ามันอ่านว่าเออเป็นอเออเออตัวอที่สามคือพยัญชนะต้น ตัวอที่สี่คือสระอผสมของพยางค์หลังคืออออเป็นเอออนะคะ จอเออเจอ หออีผี เจอผี จอเออเจอ ทอเออเธอ เจอเธอ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ เวลานักเรียนได้ เกิดครบ7 ปีนะคะนักเรียนต้องไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอแต่ตอนนี้อย่าไปเลยเพราะว่าโควิดอำเภอมันปิด นะคะ มอไอไม้ ไม้เอกไม่ รอเออเรอไม่เรอ หอ รอเออเผลอ จอไอใจ เผลอใจ บอเออเบอ ไม้โทเบอร์วรรณยุกต์โทมาแล้ว รอเออเรอ ไม้โทไม้เอกเรอโทษค่ะไม้เอกเรอเบอร์เรอ งงไหมคะ บออ่านสีน้ำเงินค่ะบอ อ่านตัวแดงค่ะเออ บอเออแล้วก็ต้องเบอร์แล้วก็ไปอ่านม่วงค่ะไม้โท เบอร์ บอเออเบอร์ไม้โทเบอร์แล้วกลับมาอ่านตัวรอก่อน รอแล้วอ่านเอหน้าอหลังเป็นเออรอเออเรอไม้เอกเรอ เบอร์เรอแปลว่าใหญ่เบอร์เรอนะคะ พอ เออเพอ ไม้โทเพอ จอเออเจอ ไม้โทเจอ เพอเจอนะคะสำหรับสระเออนะคะก็มีเพียงเท่านี้ทบทวนนะอ่านเยอะๆอ่านบ่อยๆค่ะคัดด้วยเขียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ